บทแปด บทแปดนี้ก่อนอื่นวาดรูปก่อนนะ รูปมันโคตรยาวเลย อ่ะ allocate เนี่ยคือที่เราแบ่งไว้นะ แบ่งไว้ใช้ static อ่ะ ก็คือที่เราคาดว่าจะใช้นะ flexible ในกลางปีนะ แล้วก็ actual ต้นปี จำ variance ดีๆ เนี่ยจำให้ได้หมดทั้งภาพเนี่ยนะ เสร็จแล้วคราวนี้การบ้านอาจารย์เนี่ยมันยากเกินไป นะ เพราะมันยากเกินไปเพราะว่ามันทำย้อนกลับนะ ดังนั้นพี่จะสอนข้อ แปดขีดยี่สิบเก้าก่อน สอนไปก่อนค่อยสอนกลับนะ ซึ่งข้อนี้มันจะมีบทเจ็ดบทแปดรวมมาด้วย พี่ขอสอนเฉพาะ part ที่เป็นบทแปดอย่างเดียว เขาบอกไอเนี่ยมันเป็นนักบัญชี with expensive doorknob นะ มันบอกว่า อะไรวะ มันผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ ลูกบิดประตูมันแพง มันมี direct cost มี ดี เอ็ม ดี แอล นะ แล้วก็ low bear เนี่ยรู้สึกว่า overhead costly related to material usage ประโยคนี้สำคัญมากนะ เขาบอกว่าการที่เราใช้โรงงานเนี่ยนะ related เขาบอก overhead นะ based on material use แปลว่า overhead ของเราเนี่ยเพิ่มไปตามวัตถุดิบที่ใช้นะ อ่านี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีผลนะ อ่าเขาให้ต้นปีมา budget นะ budget เนี่ยให้มาละ B เขียนนี่เลย เขียนไกลๆหน่อย B production doorknob เติม S Q นะ production out บี คิว out ให้มา แต่เขาให้มาเป็น annual นะ ให้มาต่อปี เขียนไว้ก่อน <coughs> เสร็จแล้วคราวนี้เขาให้ข้างข้อมูลข้างล่างมา เป็น standard นั่นหมายความว่าแม่ง B หมดเลย โอเค พี่ขอจะพี่จะขอข้ามตรงนี้ไปเลยนะ อ่ะ overhead มีสองตัว variable and fixed อ่ะ variable overhead ให้มา สี่ ดอลลาร์ อันนี้เป็นข้อมูลของ วี โอ เอส อ่ะ สี่ ดอลลาร์ อ่ะ อันนี้ standard เป็น B แน่นอน สี่ ดอลลาร์คือเงินใช่ไหม บี พี อ่ะ overhead เป็น in นะ อย่าลืมว่าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ production เป็น in หมดนะ บี พี in ให้มา สี่ แล้วเขาให้ว่า ศูนย์จุดสาม ปอนด์ each doorknob ใช่ไหม ศูนย์จุดสาม ปอนด์ต่อชิ้น อันเนี้ยเขาให้ overhead ศูนย์จุดสาม ปอนด์ต่อ per unit ให้ overhead per unit มา <coughs> ต่อไป fixed cost อันนี้ของ fixed fixed overhead ให้มาเป็นราคา เหมือนเดิม standard B ราคา P นะ แล้วก็ in แน่นอน บี พี in ให้มา สิบสี่ นะ ของ overhead แล้วก็ให้มา ศูนย์จุดสาม ปอนด์ อันนี้เหมือนเดิม Fixed overhead ให้มา ศูนย์จุดสาม ปอนด์ต่อหนึ่งชิ้น อ่ะ มาดูข้อมูลข้างล่าง actual result อ่ะ เรื่องจริงที่เกิดขึ้น เขาบอกว่า production อ่ะ เรื่องจริงใช่ไหม A production doorknob เติม S ใช่คือจำนวน doorknob เอ คิว production out เอ คิว out สามหมื่นสอง แต่นี่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงตอนเดือน April แค่เดือนเดียวใช่ไหม เดือน April เราย้อนกลับไปดูนี้นิดนึงนะ สี่แสนหนึ่งให้ per year แต่ บี คิว อ่ะมันให้ per year แต่ เอ คิว มันให้ per month มาฮะ ดังนั้น บี คิว out ตัวเนี้ยพี่อยากจะให้เราหาต่อเดือนก่อน เอาไปหาร สิบสอง จะได้เท่านี้ เลขไม่สวยช่างมันติดไว้ก่อน เดี๋ยวตอนคูณมันก็สวยเองอ่ะ อ่ะ อ่ะ ต่อไป A อันนี้เป็นของ ดี เอ็ม อันนี้เขียนไว้เล่นๆก็ได้นะ A อันนี้เป็นจำนวนใช่ไหม เอ คิว เป็น ดี เอ็ม เป็น in purchase เอ คิว in purchase ให้มา หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ แล้วเขาก็ให้ข้างหลังมา เอ พี สิบ ต่อไป ดี เอ็ม use ดี เอ็ม ฮะ A เหมือนเดิม แต่ให้ use เป็นปอนด์มาอย่างนี้ เอ คิว in use เอ คิว in use เก้าพัน Direct Labor ให้มา อ่ะ อันนี้เป็นของ ดี แอล ให้มา สองหมื่นเก้า เอ เอช อ่ะ ชั่วโมง แล้วก็ให้เป็นคอร์สมา หกสองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ต่อไปให้ variable overhead มาอีกแล้ว variable overhead แต่อันนี้เป็น actual นะ actual ให้มาเต็มๆนี้คือให้ actual variable overhead cost ให้เป็น cost คือตัวที่คูณกันมาแล้วอ่ะ หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ Fixed overhead cost ก็ให้มาแล้ว แสนหกศูนย์ อ่ะ ให้คอร์สมาอย่างนี้สบาย อ่ะ มาดูคำถาม for the month of April ในเดือน April อ่ะ ให้ compute following variance ให้หา variance ทุกอันในนี้ บอกเลยว่าโคตรมัน อ่ะ A B C D ไปทำเอง พี่ขอข้าม นะ มาทำข้อ E H G G E F G H เนี่ย ที่เป็น variable overhead นะ อ่ะ เรามาดูรูป variable overhead ก่อน อ่ะ เขาให้หา spending variance variable overhead นี่ตัวนี้ แล้วก็ให้หา efficiency variance คือตัวนี้ อ่ะ ในสองตัวนี้ variance สองตัวนี้ไม่ต้องหา แต่ก็ต้องเติมมันหลังอยู่ดีเพื่อที่ได้อันหน้ามา อ่ะ พี่จะขอข้ามโจทย์ไปเลย เพราะว่าพี่แปลออกมาหมดแล้ว อ่ะ เรามาเติมทีละตัว actual วี โอ เอช เขาให้คอร์สมาแล้ว ให้คอร์สมาแล้วคือเท่าไหร่วะ หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอ คิว in ไม่เป็นไร ทิ้งละ มาดูขวาสุดให้อะไรมา เอ คิว out เท่าไหร่ เอ คิว out คาดว่าจะเป็นอยู่ไหน นี่ เอ คิว out สามหมื่นสอง คูณ overhead per unit นี่ overhead per unit ศูนย์จุดสาม เราจะได้ บี คิว in allocate นะ บี คิว in allocate ก็คูณกัน เก้าพันหก แล้วก็เอามาใส่ เก้าพันหก เก้าพันหก ก็ไปคูณ บี พี in อันนี้ของ variable overhead ฮะ บี พี in ของ variable overhead บี พี in variable overhead สี่ นะคูณกันได้เท่าไหร่ ต่อไป บี พี in เนี่ยมันใช้ได้หลายตัวไปใส่เลย บี คิว in allocate มีตัวไหนที่ใช้อีกไหม นี่มี ซึ่งคูณกันมันก็ได้เท่านี้แหละ ต่อไป บี คิว out บี คิว out ให้มาเท่าไหร่ อันนี้ตัวแรกเลย บี คิว out คูณ overhead per unit ศูนย์จุดสาม คูณกัน ก็ได้ อันนี้ก็คูณกันได้เท่าไหร่ แต่อันนี้ไม่ต้องหา variance ช่างมัน อันนี้ได้ครบละ บี พี in ยังใช้ได้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ เอ คิว in เอ คิว in เนี่ยใช้ตัวไหน เอ คิว in มีสองตัว แต่เขาบอกว่าในโจทย์นะ overhead เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ดี เอ็ม ยู ใช่ป่ะ ดังนั้น เอ คิว in ใช้ของ ดี เอ็ม ยู คูณ ต่อไปหน้าที่ของเราครับ หา variance อ่ะ อันนี้ก็ overhead เนี่ยคือรายจ่ายเหมือนกัน คิดไว้ สามหมื่นแปดพัน แต่ใช้จริง สามหมื่นหกพัน ใช้น้อยลงอันนี้เราก็ชอบ F เฮ้ย F เฉยๆดิ จะให้มาทำไม ต่อไป spending variance คิดไว้ สามหมื่นหกพัน แต่ใช้จริง คิดไว้ สามหมื่นหกพัน แต่ใช้จริง สี่หมื่นเก้าพัน นะ ใช้มากขึ้นไม่ชอบอยู่ ถาม flexible budget variance นะ F กับ U เอามาลบกัน U มากกว่า U ชนะ อ่ะ แล้วก็ลบกันได้เท่าไหร่ ตอบเลยข้อแรก อันนี้ก็ลองไปดูเวลาดูคำถามดูดีๆว่าเขาถามอะไรนะถ้าถาม flexible budget ก็คือต้องหา variance สองตัวนี้ก่อนนะหรือถ้าใครขี้เกียจหา variance สองตัวนี้ก็เอาขวาซ้ายเปรียบเทียบกันเลยก็ได้นะต่อไปมาดู fixed overhead B Q out เหมือนเดิม overhead per unit ของอันนี้ fix แล้วนะ overhead per unit ศูนย์จุดสาม จริงก็แทบจะลอกกันมาได้เลยเหมือนกัน Overhead actual เนี่ยเหมือนจะให้มาแล้วนะให้มาแล้วก็คือเท่าไหร่แสนหกอ่ะมาดูตรงนี้ A Q out สามหมื่นสองเหมือนกัน Overhead per unit ก็ ศูนย์จุดสามนะ ศูนย์จุดสาม นี่ Fixed overhead ก็ได้ก็ได้เท่ากันนะคูณกันอ่ะเราได้ เก้าพันหกร้อย แล้ว Overhead B P in เท่าไหร่ B P in สิบสี่ คูณกันว่ะไม่มีที่ไว้ตรงนี้ก็ได้วะไม่เอาไม่สวยคูณ ต่อไป B P in สามารถใช้ได้หลายตัวในนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ B Q in use นี่ก็ได้ละอ่ะตรงกลางคูณกัน ได้เท่าไหร่ B Q in use อ่ะเหมือนกันนี่วะคูณกันคงตอบเท่ากันนะอันนี้ never variance ไม่ต้องหาผลต่าง อ่าฝั่งซ้ายอ่านี้ไม่ต้องหาก็ได้นะ เพราะว่าเราได้ cost มาแล้ว อ่าเราจะมาหา spending variance ฮะ แล้วเราก็จะมาหา production volume variance อ่าดู คิดไว้ ว่าจะผลิต แสนสามแต่ผลิตจริงแสนสี่อันนี้ U ไว้เลย ไม่ชอบ แต่เท่าไหร่ลบกัน เก้าพันหนึ่ง อันนี้มาเปรียบเทียบราคาบ้าง คิดไว้ว่าจะจ่ายแสนสี่แต่จ่ายจริงแสนหกนี่แม่งก็ไม่ชอบเหมือนกัน เท่าไหร่ลบกัน เสร็จแล้วอันนี้ flexible budget variance เราก็จะเห็นว่าเห็นนะ วงมันอยู่วงเดียวกับ spending มันก็ได้เท่ากันเลย U อ่ะเราก็เสร็จข้อนี้นะ ต่อไปเราก็จะมาเจอ ข้อที่สนุกกว่านี้อีก ก็คือ การบ้านอีกข้อหนึ่ง แปดขีดสามสิบ ข้อนี้โจทย์ไม่ยาวเท่าไหร่ โจทย์สั้นๆ แต่หามันมาก ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ตัวเลขข้อนี้ก่อน มา ข้อนี้ เชฟ อ่ะ มันบริษัท food ช่างมัน มันให้นี่แม่งให้ cost มาแล้ว ให้เป็น cost มาเลย variable ให้ cost ตรง actual มาใส่แม่งไปให้หมด นะ What happened ไม่ใส่ให้ ช่างมันพิมพ์เองก็ได้ ห้าหนึ่งสี่แปดศูนย์ เจ็ดเก้าเก้าห้าศูนย์ใส่ดีๆนะ ของ flexible ก็ใส่ flexible นี่ก็เจ็ดเก้าเก้าห้าศูนย์ ตรง static นี่ไม่ให้มาช่าง Fix overhead สามห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ต่อไป สามสี่สามเก้าแปดศูนย์ สามแปดศูนย์สองห้าศูนย์ อันนี้พี่ก็ลืมบอกเราไว้ที่ทำสีเขียวไว้อะ ตัวที่ทำสีเขียวเหมือนกันแสดงว่ามันเท่ากันนะเห็นนะ เนี่ยมันเท่ากันมันจะเหมือนกันทุกอย่าง ได้ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ก็ได้ อย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเท่ากัน <coughs> ต่อไป เรามาดูนี่ budget B number Q B Q out ให้มาแล้วห้าแปดแปด พี่แทนเลยแล้วกัน B Q out ห้าแปดแปด นี่ก็ ห้าแปดแปด อ่ะ อ่ะ overhead เขาบอก plan allocation rate overhead เนี่ยสาม machine hour per unit สามชั่วโมงต่อหนึ่งชิ้นนะ เนี่ย overhead per unit เห็นนะให้ per unit มา สามชั่วโมงต่อหนึ่งชิ้น เนี่ย per unit ใส่แม่งให้หมด per unit ต่อไป actual number A number Q นะ machine use A Q in นะ A Q in นะถ้าเป็น out จะเป็น output นะ แต่ถ้า machine เครื่องจักรเราใช้ผลิตนะ ก็เป็น in A Q in หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ Static budget นะ static ของ variable overhead cost เจ็ดสอง สามสองสี่ ใช่ไหม อ่ะ static แล้วก็ cost แสดงว่าให้ตัวที่คูณแล้วมา เจ็ดสองสามสองสี่ ต่อไป อ่ะ ให้มาแค่นี้แหละ หน้าที่ของเราครับ โซโล่เองอ่ะ ให้ compute ข้อหนึ่ง budget number machine hour plan อ่ะ อ่ะ B number Q in อ่ะ machine in B Q in จำไว้ plan คือ use อ่ะ วางแผนว่าจะใช้อ่ะ B Q in use อันนี้คือข้อหนึ่ง ให้หา B Q in use เหมือนกัน ข้อหนึ่ง หาได้ไหม ได้แล้ว คูณเลย ตัวเดียวกันใส่เลย บี คิว in use เหมือนกัน นะตัวเดียวกันใส่เลย นี่คือข้อหนึ่ง ต่อไป B ของ Fixed Overhead นะของ Fixed ก็ดูข้างล่าง B cost per hour budget fixed overhead per hour cost นะ ราคาต่อชั่วโมง B ราคา P นะ B P in ของ overhead ของ fixed overhead B อยู่ไหนวะ B P B P in ของ fixed overhead นะ มี fixed overhead จะหามันได้ยังไง อันนี้คือข้อสองติ๊กแบบมาร์กไว้ ต่อไปข้อสาม budget variable อ่ะ B อันนี้ของ variable overhead อยู่ข้างบน B cost per P B P in นะ ของ variable overhead B P in นี่คือข้อสี่ ข้ออะไรวะข้อสาม เออนี่ก็เหมือนกันข้อสามตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันหมดทั้งสมการ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหา ต่อไป B budget number B Q in นะ machine B Q in B Q in อยู่ไหนวะ B Q in allow allow for actual output ก็คือ B Q in allocate อะฮะ เนี่ย B Q in allow actual output อยู่นี่ B Q in allocate จำไว้ allow ก็คือ allocate อะฮะ นี่คือข้ออะไรเนี่ย ข้อสี่ป่ะ ต่อไปข้อห้า actual number A Q out เนี่ยนะ A Q out ข้อห้า ข้อหก A hour A Q นะ hour คือจะเป็นจำนวนอะ A Q out อ๋อ เหมือนกัน A Q เดี๋ยวกันนะ ไม่ใช่ A Q machine use นะ A Q in นะ A Q in per output unit ก็คือต่อสินค้าหนึ่งชิ้นนะ A Q in ตัวนี้นะ คือข้อหก แต่ข้อหกอ่ะ ให้หา A Q in แล้วเขาบอก per output unit นะต่อ unit ก็คือเราได้ A Q in มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหา A Q in per unit ทีหลังนะ มาข้อนี้สนุกมาก เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆแทนทีละอันครับ จากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย เรามีอะไรกันบ้างแล้วนะ อ่ะ เราจะ ดูว่ามันหาอะไรได้บ้าง อันนี้ เจ็ดหมื่นสอง อันนี้เป็นคอร์สนะ อันนี้คือจำนวนหา P หาได้ หารกัน สี่สิบเอ็ด บี พี in ไปแทนได้ที่ไหนบ้าง อืม แทนไม่ให้หมด ทำไมถึงดิฟ บี พี in แทนให้หมด นะ ดันดิฟ ต่อไป หาอะไรได้อีก นี่ ย้อนกลับมาหา บี คิว in allocate เราได้คอร์สมาแล้ว หารราคาก็จะได้จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บี คิว in allocate หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มาแทน จะหา เอ คิว out ได้นะ มันเคยคูณกันได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ เราก็หารกลับมา หกร้อยห้าสิบ เนี่ยได้ข้อห้าละ ข้อสามก็ได้ละ อันนี้ เอ คิว out ได้หกร้อยห้าสิบ คูณกันก็ได้เท่านี้แหละ อ่ะ ข้างล่างหาอะไรได้บ้าง บี พี in ของตัวนี้ หารกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บี พี in นะ ตอบข้อสองได้แล้ว บี พี in มีไหนอีก ต่อไป บี คิว in allocate หารย้อนกลับเหมือนเดิม ซึ่งมันก็ไม่ต้องหารย้อนกลับก็ได้ มันก็เคยมีแล้ว อ่ะ ช่างมัน บี คิว in use จริงมันก็เท่ากันนะ นะ สองอันเนี้ย หนึ่ง เจ็ด หก สี่ ต้องการอะไรอีก เอ พี in นะ ไม่มีหารกัน ไหนดูสิตอบข้อไหนได้แล้วบ้าง ข้อหนึ่ง ข้อสองอยู่ไหน ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ นี่ข้อสี่ได้แล้วพันเก้าร้อยห้าสิบ ข้อห้าอยู่ไหน นี่ข้อห้าได้แล้วหกร้อยห้าสิบ ข้อหก เอ คิว in per unit เอ คิว in เนี่ย เรารู้แล้วว่ามันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ แต่เราจะหาต่อหนึ่งชิ้น เราก็ต้องเอาไปหาร เอ คิว out นะ เขาบอกว่า per เราไปดูโจทย์กันนะ ข้อหก เอ คิว in per output unit ฮะ ต่อ output เนี่ย per output เอ คิว out เนี่ยนะ หารหกร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ นี่หารกัน หนึ่งจุดแปด อ่ะ ก็คือหนึ่งชิ้นเนี่ยใช้วัตถุดิบ หนึ่งจุดแปด อัน อ่ะ จบละบทแปด อ่ะ